ปิ้งปลาดุกครับพร้อมปลาแดกบองครับพี่น้องแก้วปลาแดกแม่วันศิลป์เป็นผู้ตำบ่าวปุ้ยผู้กินครับพี่น้องปลาแดกตูปลาแดกตอนปลาแดกพริกผงครับปลาแดกปลาเค็งครับ ว้าว
แต่มันโดดว่ะ
จวก ปิ้งเลยพอดีมาพี่น้องเอ้ย คำเขาอย่างเงี้ยครับปิ้งอ้อมถ้วยติดมดตอนปลาแดก สวัสดีครับมาแสดงแซ่บที่คุณหาดสู้ขู่สู้คนครับ
สวัสดีจ้าสาวปุ๋ยจุผักจ้ะ
มาครับพี่น้องครับมื้อนี้เบ้ออาหารอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องปิ้งปลาดุกครับพร้อมปลาแดกบองครับพี่น้องแก้วปลาแดกแม่วันศิลป์เป็นผู้ตำบ่าวปุ้ยผู้กินครับพี่น้องปลาแดกตูปลาแดกตอนปลาแดกพริกผงครับมื้อนี้เฮ้ย
กินนำกันน่ะล่ะ
ผักมีหลายหลายอย่างครับพี่น้องถั่วพูครับพี่น้องเงี้ยแล้วครับได้กินแล้วเด้อครับพี่น้องครับ ผักเกษตรกับผักเกษตรอยู่หน้าเฮานี่แหละครับพี่น้องครับบ่ได้ปลูกครับมันเกิดเองครับพี่น้องครับ มาแซ่บๆกันครับมื้อนี้ แจ่วบองครับปลาแดกบองพริกผงครับปิ้งปลาดุกตัวใหญ่งามมันๆครับโอ้โห คักเนี่ย เดี๋ยวปลาแดกครับปลาแดกปลาเข็งเลยพี่น้องเลยปลาแดกปลาเข็งครับ ว้าว ยังไงพี่น้องปลาดุกนะ ก่อน ครับ บึ๊บ ชิมเลยพี่น้อง
แต่มันโดดว่ะ
จวก ปิ้งเลยพอดีมาพี่น้องเอ้ย คำเขาอย่างเงี้ยครับปิ้งอ้อมถ้วยติดมดตอนปลาแดก
มื้อนี้มีแต่ผักสด
เรียบร้อย
น้องวันศีลมาหมด
ชอบ
ตัวผู้ มันหังบ่ทันหลาย
เห็นปะ ปลาเชือรถเหยียบลูกขนาดแล้ว
ค่อยต้วยตือกันบักขามเปียก
เขาก็ลองซ้อมพี่น้องครับ แจ่วปลาแดก
เราก็ยับไปไกลให้มัน
ต้อง ครับ
ค่อยช่วยเอาบักขามมาให้ผสม บ่แม่นปลาดุกนาเด้อพี่น้อง มันจะว่าปลาดุกนาก็
ลูกมัน ลูกตลาดนะพี่น้อง มัน
เมื่อกี้เขาเลี้ยงก็เลี้ยงง่ายอยู่ได้ง่ายไว้อยู่ เลี้ยงแต่โบกปูน
ครับไปยังพี่น้อง อาหารจานมาทั้งหมดต้องห่วง แต่แซ่บนั่นว่ะ เดี๋ยวไปกินปลาแดกก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง เสียงยางรถตู้ที่ลงเทพรถ
พี่น้องก็สิว่าป้า สาวปุ๋ยคือเด็กใส่ท้อง ท้องอัน กับตุ่มหูนี่พี่นิโคซื้อให้ได้จ้ะ ขอบคุณ พี่นิโคหลายๆ
อยากของบ่าวปุ้ย
ขี้ไข่ข้อ ของเจ้าก็หังดอนดีตัว โอ้ยดอนดีเจ้า ยังขาวก็ท้องตัว
เรียนหันนี่ต่างหาก ครับ ใส่บุหัวน้ำจังไรพี่น้อง เดี๋ยวจะมักหรอวะพี่น้องบองประเดี๋ยว
มันก็บ่มัก
ผักกระเจี๊ยบก็มันน่วยสั่น บ่ยาวสำบักดินฟ้าพี่น้อง หมุนในมัดไว้ จังบักจังครับ ชอบ
ธรรมชาติมันเลยปุ้ยเอ้ย มะเกษตรข่อยเว้าเรื่องมะเกษตร ธรรมชาติมันล่ะ
ปลาดุกแห้งๆที่ก็บ่แล้วบอก <coughs> อยากจะบอกพี่น้อง
มะเขือนี่ได้กินโดนอีหลีเนาะ
นั่น เด้อ จัง อย่าผู้บ่าวโปโลพี่น้องเอ้ย
นี่ไปเลย โอ้ นั่นท้องเดี๋ยวติดีใจติได้กินปิ้งปลา
ใจกินระวังปลาแดก
<laughs>
ต้องสัมผัสตนเองครับพี่น้องมันยากอะไรเลย
กินแต่ปิ้งปลามันก็จืด
มา
ต้องกินมีแก้ว
ของคู่กันครับ แก้วมีผักก็เป็น ที่จะกินของบ่กินน้ำนะพี่น้อง ต้องมีผักติดไปนำ
บางคนมันก็มัก กินผัก บางคนก็บ่มัก บ่ว่ากัน
ที่ว่าเพิ่นเลยที่เพิ่นบ่มัก มาลื่นไปขอซื้อผมบอกกับหนอมมาปนครบหน่อย ปนใส่พริกเดี๋ยว
เขาขายโลเท่าไหร่
โอ้10 ขีด
สิกินอยู่บ่น้อปลาแดกบองนี่เนาะปากแตกก่อน แสบปากก่อนนี่ เคยกินข้าวอยู่ดีๆแบบว่าภาพตัดไปบ่
เป็นหยังกล่องล่ม
ฮะ
หรือว่าแพงดอกก็เลยโลละ100นี่มั้งจังไดบุ120เอาบ่ฮู้กันพี่น้อง
ไผอยู่ไกลอยากได้กบแล้วพี่น้อง มันบ่ง่อย ลุงหนอมมาหาไอ้ปุ้ยก็ได้ ไอ้ปุ้ยสิพาไปลอยเอา หยอกเลยบ่ล่ะ
มาหยอกยามเนี่ย หยอกยามคืนด้วย
หยอกกันอยู่หั่นเสียหายก็แม่นกูบ่สิว่า
กบก๋วยเตี๋ยวจ้ะ
กบกู
ครับ เดี๋ยวก็จุ่มๆให้น้อง ครับ
แซ่บผักเกษตร
มันแนวเข้ากัน มันบ่แซ่บมันกินบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย
เข้ากันดีคัก
มันก็ฝืนธรรมชาติไปบ่ได้หรอกครับ
มันซั่นน่ะอย่าคั้นมัน กินแล้วแดดๆก็นอน
คักปานหยังดอก
สำบายปาน หมูบักเจ้า บักข้าวเจ้ามื้อวาน
อูก็มีพี่น้องข้างหลังแขนไว้ท่าแล้วพี่น้องมาเยี่ยมมายามกันนอนเล่นอูนี่ก็ได้พี่น้องครับ บ่ยากครับว่าแต่มายามมาเต้าศีลมานำครับบ่เป็นหยังครับพี่น้องครับ
เว้าหยอก
เอาหยอกก็ซื้อได้พี่น้องครับมันจะหลายก็4-5 โลก็ได้พี่น้อง <laughs> กินแล้วอิ่มๆนอนอยู่อูก่อนพี่น้องเอ้ย เอาจะได้ก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับรอบหนึงครับพี่น้องที่ติดตามติดชมครับบ่าวปุ้ยจุภาจุภากับพี่น้องมื้อนี้พาพี่พ่อน้องครับมื้อนี้ปิ้งปลาแห้งพร้อมแก้วปลาแดกบองแก้วแก้วพริกผงครับพี่น้องพร้อมผักเกษตรแก่ๆแห้งต้มมีน้ำ
ปิ้งปลาแห้งแนวใด ปิ้งปลาดุก
ปิ้งปลาดุกกันละ
ปลาแห้งอยู่ไส
อ่ะคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับคลิปหน้ามาใหม่ครับโชคดีความสุขสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
กิ้ว